นี่นะคะจะเป็นเครื่องถ่วง10ล้อนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่ 10 ล้อ 6 ล้อ และ 4 ล้อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะคะ เริ่มแรกนะคะ ให้ลูกค้าดันสวิตช์ตัวนี้นะคะ ขึ้นเลยนะคะ หลังจากเครื่องขึ้นสุดแล้วนะคะ ให้ลูกค้านะคะทำการดันล้อนะคะเข้าไปเลยนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะจะช่วยเบาแรงนะคะ ลดอาการปวดหลังนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ดึงกลับมานะคะ ค่ะ เครื่องตัวนี้นะคะจะใช้กับล้อนะคะ 10 ล้อ 6 ล้อ และ 4 ล้อนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นฝาครอบนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะพับฝาลงมานะคะ เครื่องจะทำการรันอัดให้อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้นะคะจะเสริมฟังก์ชันตัวล็อกมาให้นะคะ ในขณะที่ตัวล้อนะคะหมุนอยู่ หรือว่าลูกค้าใช้ตะกั่วแปะตะกั่วตอกนะคะ แล้วหมุนตรงนี้เหยียบแบบนี้นะคะ ตัวล็อกก็จะหยุดทำงานให้อัตโนมัติค่ะ ตัวด้านข้างๆนะคะ จะเสริมชั้นวางอุปกรณ์ลูกบล็อกมาให้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเหล็กนะคะ ไม่ใช่พลาสติก ซึ่งจะทนทานกับการใช้งานมากๆค่ะ